พวงมาลายเงินนะคะนี่ อีตัวต้นเรื่องมาแล้ว
นายคนนี้ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะก็จะไป อีเวนต์นะคะกับคุณแม็กกี้ค่ะ ไปแต่งหน้านะคะนางเอกหมอรำบีทัศนีนะคะ แล้วก็จะไปชมรำกันนะคะวันนี้ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็ feel feel joy joy ค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วยังไงเดี๋ยวจะรายงานให้ฟังค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะแบบ อลังการมาก มีฝากลงฝากรถด้วยค่ะ คนเยอะมาก มีลูกชิ้นมีอะไรขายด้วยนะคะ อ๋อ อืม เหมือนงานเลยอ่ะ โอ้มีซูชิด้วยว่ะ โอ้ยตาย เป็นจังไดละบาด ตอนนี้นะคะโลกก็มาถึงแล้วนะคะกำลังรอครูมารีนมีนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สาวหมอรำที่แท้ทรูนะคะ นี่ ของให้ support ซับใจนะคะ ของครูมีนนะคะ เอามาให้แบบ หมอลำนะคะ ช่อดอกไม้นี่ พวงมาลายเงินนะคะ นี่ใหญ่มากแล้วก็อีกเยอะแยะคนอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ จะเก็บมาให้ทุกคนดูแบบ เป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอรอครูมีนก่อนเนาะโอเคค่ะ ทุกคนคะอีมีนมาแล้ว อีมีน อีตัวต้นเรื่องมาแล้ว
โอ้ยจะถ่ายกูกูอายโคตร
เดี๋ยวนะห่อมาอย่างดีบ้าพี่พาน
ของนิชานี้น่ะ ก็มีข้าวให้นิชาด้วย
ผู้ support มาก
นี่ไงคุณนิชา ขอบคุณ ขอบคุณแบบนี้จ้ะนี่แล้วเราจะเข้ายังไงอะไรยังไงนี่
ก็เขาทยอยขนไปเธอน่ะไปหา
ไปด้วยกันเลย
เออ นี่นะคะ คุณมีนมาแล้ว
เธอวัดอยู่ตรงไหนเธอเข้ามาทาง
นี่ไง
โอ้เธอก็มาทางนี้เลย
ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไป
มือ
หาบีทัศ
เราไปอ่านตอนอยู่ข้างในดีกว่า
นี่นะคะ อีตัวต้นเรื่อง หาแต่เรื่องให้เพื่อน
นี่เราจอดรถไกลมากแล้วเราจะแบกของยังไงก่อน
นี่นะคะ อีสานนครศรี อีตัวต้นเรื่อง ด้านหลังนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่เต็นท์น้องบีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม็กกี้ไปซื้อน้ำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาเล่นด้วย
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมของนะคะ เครื่องสำอาง นี่เตรียมชุดมาให้น้องมีด้วย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หลังเวทีไม่มีไมค์หรอ
มันได้อยู่
โอเคหลังเวทีของอีสานนครศิลป์นะคะอยู่ที่ เต็นท์นางเอก คนสวยประจำวงอีสานนครศิลป์นะคะก็คือพี่บีทัศนีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มา แต่งหน้า ให้พี่บีนะคะ วันนี้นะคะงานอยู่ที่เอ่อ บ้านบ่อดอกซอนนะคะ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ
ของ เตรียมชุดมา
มีชุดมาให้พี่บีใส่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่หน้าคอนเสิร์ต
โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูการแต่งหน้านะคะ
สวยมาก อันนี้นะคะน้องบีกำลังไหว้ปู่ สวยมาก วันนี้นะคะได้ดูแลความสวยให้พี่บีบายนิชานะคะ สวยมาก เหมือนหมอลำไหมอะ หมอลำดาราไง ขับวอล์กเหรอ ได้ได้ ขึ้นไฟอยู่นะ อะไรนะ ขึ้นไฟอยู่นะ ตอนนี้นะคะก็ส่งพี่บีทัศนีขึ้นเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ รอนะคะ เดี๋ยวจะหาอะไรกินนะคะ น่ารักมาก นะคะอาหาร นี่มึงกินของอันไหมน่ะ ขอบคุณครูบีมนะคะ ที่มาเปิดประสบการณ์
ไม่ฉันอะต้องขอบคุณเธอ วันนั้น ไม่ได้ปะ ตาอีบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ตาอีช่วงลำเรื่อง แต่จริงๆก็อยากถ่ายรูปกับตาอีแล้ว อันนี้แก้วใครแก้วฉันแก้วเธออยู่ไหน เอาน้ำแข็งได้ที่ไหนอะเอามาเร็วๆจะไปเอาน้ำเปิดเปิดมาจะ น้ำแข็งได้หรอ ไม่รู้เดี๋ยวถามพี่บีก่อนว่าน้ำแข็งอยู่ไหน ยังไม่ใส่ อีสัตว์
นะคะอู้ ผู้พันเวอร์
เดอพีมากแล้วอีดีเดอพอเลยใจบอ วี ไอ พี เวอร์ เต้นข้างในและดูคนอื่น
บ่รอคนตั้งศิลปีแบบแต่รังรับไม่ได้ให้น้องได้จะเกิดที่ตาตีตังเออแต่
ไออีนี้เต้นอยู่ตรงนี้
สอนหน้าเปิดตะมวนมักป่าฟังลำ
จากสิขอไปเรา
ไปไปไปนำอยู่บ้านเทคโนโลยีจะมีปานจรวดหลอกจอกไอ้ฟานยานแมงแต่เบื่อบินไล่เข้ามาป่าหิมพานดอกลำอยู่เธอผ่านอย่าเสียอายไป
เราไปเรา
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็เพิ่งเดินมาถึงรถนะคะเพิ่งเต้ยลาเสร็จนะคะโอ้ยยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้หกโมง สิบสอง <laughs> ช้ำมากโอเคค่ะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของ Tolobellbe bellbaila ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปแล้วค่ะง่วงมากสวัสดีค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะรถติด
สิเป็นไปได้บ่คันอายสิ
รถติด หกโมงสิบห้า ครูสาวจะต้องไปโรงเรียนนะคะ
สิขอหักนางไป